เมืองเก่าสงขลาสู่มรดกโลก โครงการ Upstream Process เมืองเก่าสงขลาสู่มรดกโลก ผู้เชี่ยวชาญอีคอมโมสประเมินศักยภาพเบื้องต้น เมืองเก่าสงขลาสู่มรดกโลก กำหนดลงพื้นที่จังหวัดสงขลา ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมแหลมสนอ่อน ชั้น สอง สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสงขลา จัดหารือผู้แทนที่เกี่ยวข้อง คณะทำงานเมืองเก่าสงขลาสู่มรดกโลก เพื่อเตรียมการรับการประเมินศักยภาพเบื้องต้นจาก อีคอมโมส ในการพัฒนาเมืองเก่าสงขลาสู่มรดกโลก โดยมีนางสุริยพันธ์ ณ สงขลา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาร่วมหารือ เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมแหลมสนอ่อน ชั้น สอง สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสงขลา ประชุมคณะทำงานเมืองเก่าสงขลาสู่มรดกโลก ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องหารือการสนับสนุนข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรัฐภาคี โดยมีนางสุริยพันธ์ ณ สงขลา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธาน คำสั่งจังหวัดสงขลาที่ หนึ่งเจ็ดเก้าแปด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่งตั้งคณะทำงานร่วมผู้เชี่ยวชาญอีคอมโมส เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสงขลา จัดประชุมเตรียมการประเมินศักยภาพเบื้องต้น เมืองเก่าสงขลาสู่มรดกโลก จากผู้เชี่ยวชาญอีคอมโมส ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุม ซี อี โอ ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดสงขลา โดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานการประชุม นางสุริยพันธ์ ณ สงขลา พร้อมด้วยคณะทำงานร่วมผู้เชี่ยวชาญอีคอมโมส และคณะผู้เกี่ยวข้อง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมราชสีห์ ศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทย นายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวต้อนรับและร่วมประชุมคณะสงขลาอัพสตรีม และผู้เชี่ยวชาญอีคอมโมส ช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมหนึ่ง ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดสงขลา นายเจษฎาจิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานการประชุม การประเมินศักยภาพเบื้องต้น เมืองเก่าสงขลาสู่มรดกโลก และผู้เชี่ยวชาญอีคอมโมส พร้อมด้วยนางสุริยพันธ์ ณ สงขลา และคณะที่เกี่ยวข้อง คณะทำงานอัพสตรีมจังหวัดสงขลา นำผู้เชี่ยวชาญจากอีคอมโมสสากล ลงพื้นที่แหล่งมรดกโลก เพื่อประเมินศักยภาพและรับคำแนะนำ ก่อนเข้าสู่กระบวนการพิจารณาเป็นเมืองมรดกโลก สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสงขลา จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ตามรอยเมืองเก่าสงขลา ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สาม วันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และครั้งที่ สี่ วันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เป็นพี่น้องสงขลานะครับ ทุกท่านครับ วันนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับ นี่หนูน้อยของเราอายุนะครับ นิดสามขวบเองนะครับเนี่ยครับ ขึ้นมาถึงยอดเจดีย์หัวใจเมืองสงขลานะครับ ตรงบริเวณเจดีย์เขาแดงนะครับนะครับ น้องเบน เอ้ย สุดยอดมากเลย มองกล้องนะลูกสวัสดีค่ะ ครับครับ ครับ โอ้ยสวัสดีลูกเชิญชวนเลยนะ